หนูจะพาไป
ครับ
แต่อย่าให้กล้อง
ชมกัน
ไปตามว่าวแบบ
ตกแล้วกัน
ปล่อยปล่อยว่าวนะครับใช่ใช่ดูตอนจะว่าวมัน
นี้เหรอ แล้วถ้ากล้องมันตกอ่ะ
จับไปเลยเดี๋ยวดูว่าวมันขึ้นค่อยตามว่าวมันไปเออนั่นแหละ
จับแบบไหน
ยังไงก็ได้เออนั่นแหละ
จับจับนั้นขึ้นแล้วก็หมุน
เอาแล้วไอ้นั่นน่ะจับ
ครับจะปล่อยว่าวแล้วครับว่าวขนาดสามเมตรเตรียมจะปล่อยว่าวนะครับพี่น้องชาวว่าว ตัวนี้เป็นว่าวไม้ไผ่นะครับขนาดสามเมตรครับวาดลายหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
การเชื่อม
ตัวนี้จะวิ่งแบบไม่ใส่หางนะครับ
เออลืมไปตามว่าว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ลมลมเริ่มหายนะครับ
มาตอนนี้ได้รอบเดียวได้แค่หนึ่งตกน้ำ
ลมไม่ค่อยแรงนะครับ ทิดเอก็กำลังปล่อยเชือกอยู่นะครับ ใครตามก็ตามได้เลยนะครับ ครับลอย มีลมไหมทิดเอมีลมไหม
อยู่นี่
โอ้ลมโอ้น้ำว่าวแกว่าวการลานของน้องทันเดอร์นะครับ โอ้ขึ้นดีมากเลยครับ ตัวเล็กนะครับเป็นว่าวสเตลนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับใสๆนะครับ มองไม่เห็นนะครับดูจากกล้องไม่เห็นนะครับ แต่ดูด้วยสายตาจะเห็นอยู่นะครับว่าว น่าจะบังต้น
นี่
ต้นหมากนะครับ ใช่ไหมว่าวทันเดอร์มาบังต้นหมากเลยเนาะ
เลขอีเมล
ครับลม
จะไปสืบวอลเล่ รู้แล้ว
ลม
จะไปสืบ
ลมยังไม่แรงครับช่วงวิ่งเมื่อกี้แรงครับตอนนี้ก็ถอย
ถือเป็นไหม
ถอยตกเร็วมากนะครับ
ดูเนี่ยมึงมองเห็นว่าวไหม
จะติดลมไหมครับจะติดลมไหมครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ จะติดลมหรือเปล่านะครับ นี่เป็นลมร้อนนะครับเดือน เมษายนนะครับ โอ้ขึ้นติดลมแล้วครับ ตัวนี้ขึ้นชันน่าดูเลยครับ เบลสองว่าวนะ
แต่ลงขาได้เยอะเลยนะ ลงขาได้เยอะเลย
ได้อยู่พี่หน่อย
ขึ้นดี
ขึ้นนะครับขึ้นครับ
โอ้ดูผู้ช่วยถือกล้องมาแล้วเมื่อแล้วก็ช่วย
ยังไม่ติดลมเลยดอก โอ้ลมเบามากเลยครับดูจุฬากับหมุนติ้วติ้วอยู่
<laughs> จุฬาจะเจอลมแรงกันนี่แล้วฮาเลย
เดี๋ยวจับดีๆดูกล้องดีๆ ถ่ายว่าวเออ ลมร้อนทำใจนะครับ ว่าเด้อติดลมเลยเดี๋ยวว่าเริ่มสายเบา ครับนะครับขึ้นขึ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยเชือกนะครับปล่อยเชือกอยู่นะครับ เบลถ่ายเอาไหนดูดิ โอ้ จับจับ เอา โอเคนะครับ โอเคนะครับติดพอจะติดใกล้ติดลมแล้วเอาที่เอาไปติดลมกันนี่จะได้ หายแล้วเจ๊กดออกใหม่ใครไปกดโดนไม่ดู โอ้เดี๋ยวได้เพิ่งแบบนี้ อืม โอ้หลุด
ดูเนี่ย นิดๆอ่ะ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ